สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำปลาทูกัน สอนทำปลาทู ปลาทูสองกล่อง ปลาทูหนึ่งกล่องก็มี 10 กิโล สองกล่องก็ 20 กิโล ครับ มาเปิดดูหน่อยสิ สวยไหมปลา เป็นปลาจากประเทศอินเดีย เป็นปลาจากประเทศอินเดียนะ ปลาไซส์ 68 ไซส์ 68 คืออะไร ไซส์ 68 ก็คือปลา 6 ตัวถึง 8 ตัวต่อกิโล หนึ่งกล่อง 10 กิโลนี้มีประมาณ 60 ตัว มีประมาณ 60 ตัวเนาะ ประมาณ 10 กิโลนี่ก็มีประมาณ 60 ตัว เป็นปลาไซส์สวยๆ ไซส์ยอดนิยม รสชาติมัน ทำกับข้าวอร่อย ทำน้ำพริกอร่อย นี่สองกล่องเนาะ ทำสองกล่อง ปลาทูขายง่าย ขายที่ไหนก็ได้ ตามหมู่บ้าน เร่ขายตามหมู่บ้าน ขายตลาดนัด 60 เข่งนี่ขายแป๊บเดียว สองคนตายาย คนละ 20 คนละ 30 เข่ง ไม่ถึง 2 ชั่วโมงก็กลับบ้านกันละ ขายตอนเย็น บางคนก็เขาก็ทาขายตามตลาดนัด ตอนนี้ตลาดนัดบ้านนอกเยอะแยะเลยเนาะ สนใจอยากทำก็ศึกษาได้เลย ว่าเขาทำยังไง จะสอนทุกขั้นตอน ไม่มีการลัดขั้นตอน อ่ะ โอเคเนาะ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นขั้นตอนการแช่ปลาทู อ่ะ โอเคครับ อ้าว มาดู อุปกรณ์มีอะไรบ้าง อันแรกเลยคือเตา เตาไฟ ถ้าเราใช้หม้อเล็กก็ซื้อมาได้เองเลย เตาเล็กๆ เตาที่เขาขายทั่วไปอ่ะ แต่ถ้าเราใช้หม้อใหญ่ หม้อเบอร์ 45 ก็ต้องก่อเตาเอง นี่มีหม้อ มีที่เป็นซึ้ง ตีเป็นไม้ ใส่ในหม้ออย่างเงี้ย นี่ใส่ เดี๋ยวก็เอาปลาไว้บนนี้แหละ นึ่งเลย ก็มีอะไรอีก โฟม ที่โฟม โฟมใช้โฟมขนาดกลาง โฟมขนาดกลาง เล็กไปปลาก็ไม่สวย ใหญ่ไปก็ไม่สวย ใช้โฟมขนาดกลาง ที่แพ็คปลาทู ที่แพ็ค ที่แพ็คโฟม ถามว่าปลาทูมาจากไหน ปลาทูเราก็เอามาจากห้องเย็นไปซื้อที่ห้องเย็นเลย ที่ไหนมีห้องเย็นที่นั่นมีปลาทูเยอะแยะ เลือกเอา มีทั้งราคาถูกราคาแพง เลือกไซส์สวยๆโอเคครับ การแช่เกลือ ปลาใส่ไปเลยกระมัง ใหญ่ๆ ใส่ไป ใส่ไป ปลาพวกนี้เขาแช่ฟิตมานะเนี่ย ปลาแข็งเป็นน้ำแข็งเลย เขาฟิตปลามา มีน้ำแข็งเกาะเต็มไปหมดเนี่ย ต้องแช่ ไม่งั้นเราจะเอาไส้ออกไม่ได้ แช่ เกลือใส่ ที่ตักเกลือ เกลือโรยเลยใส่เลย ประมาณ2ขัน ขัน ไม่ใหญ่นะ ก็แช่ไว้ แช่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง แล้วค่อยเอามาเอาไส้ออก ขั้นตอนการแช่ มีแค่นี้แหละ เกลือน่าจะเป็นเกลือถุงเป็นเกลือเม็ด เป็นเกลือเม็ด เห็นไหม เป็นเกลือทะเล เกลือ หาอะไร เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอนการเอา ไส้ปลาทูออก ก็รออีกประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง ให้เกลือมันเข้าเนื้อปลาดีๆก่อน นะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวค่อยดูต่อเนาะ นี่แงะ ปลาปากี ไซส์ใหญ่ๆปลาพวกนี้มันจะมันเหมาะกับการทำปลาทูเค็ม ปลาทูเค็มมันถ้าปลาทูไหนที่มัน อ่ะ ทำปลาทูอร่อยมากปลาทูเค็มอร่อยมากไอ้ทำเป็นปลาทูเค็ม คลิปปลาทูเค็มเดี๋ยว จะทำให้ดูอีกทีหลัง มันมีกรรมวิธีต่างหาก วิธีทำให้ปลาทูเค็มอร่อยก็มี วิธีแบบพื้นๆที่เขาขายกันน่ะเค็มปีนั่นน่ะ ทำง่ายนิดเดียวพวกนั้นน่ะ แต่ถ้าจะทำให้มันอร่อยจนลูกค้าติดใจอ่ะซื้อแล้วซื้ออีกอ่ะ มันมีสูตรของมันอยู่ อย่างนี้ นะ ไอ้นี้แสดงว่าปลายังแข็งอยู่ พอเราแกะออกมาเนี่ย หัวขาดเลย ไส้ในก็ยังอยู่ข้างในนี่ มันยังไม่อ่อนเต็มที่มันแข็งอยู่ข้างใน ยังแข็งอยู่ ต้องรอสักพักหนึ่ง ถึงจะออกได้ง่าย ออกให้หมดเงี้ยบอกไม่ได้ติด แข็ง งัด ดึงมา ออกให้หมด เสียบเข้าไปงัด ดึงมาออกให้หมด แต่บางเจ้าเขาจะทำอย่างนี้ เขาอ้าแล้วมือ เงี้ยดึงออกมา นี่ก็ได้เหมือนกัน อันนี้ถ้าปลานิ่มๆอ่ะ จะง่ายแต่มันมีปัญหาว่าถ้าเราไม่ใส่ถุงมือ พวกเงี้ยงปลาตรงเนี้ยแถวเนี้ยไอเนี่ยอะไรอ่ะ ก้างตัวเนี้ย คมมากมันจะปักแถวนี้แหละ เดี๋ยวมันจะเจ็บเอาออกไม่ได้ด้วยหาออกยากหาเจอยาก <laughs> หาเจอยาก งัด งัด มือดึง ดึงเนี่ย ปลายังแข็งอยู่เอาออกยาก จำไว้ถ้าอยากจะทำปลาทู ปลาทูทำง่าย ทำง่ายขายคล่องตลาดต้องการเยอะ ผมขายตามหมู่บ้าน ไม่ได้ขายตลาดนัดหรอกขี้เกียจ ตามหมู่บ้านน่ะ ขายได้ทุกวัน วันนี้20 กิโล สองคนสามีภรรยาตายาย ก็อยู่ได้เลยแหละสบายสบาย สองคนวันหนึ่งก็เกือบพันแหละ ปลาสองกล่องนี่แหละ สบายสบายขี้เกียจก็ไม่ต้องทำขยันก็ เสริมอีกหน่อยสัก30 กิโลเนี่ย30 กิโลถ้าเราเดินขายจริงๆนะ เกือบ1,300 1,400อ่ะ สองคนผมเมีย ขายแป๊บเดียวปลาทูเรามีลูกค้าประจำ หรือส่งร้านค้าก็ได้ โอเคเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะ จะเป็นขั้นตอน การ ใส่เข่ง โอเคเดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีเนาะ ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนการใส่เข่งนะครับ ปลาต้องเลือกไม้เท่ากัน ปลา เลือกไม้เท่าๆกันเลยเรียงมาให้ดี เลือกให้เท่ากัน เวลาใส่ จับหักคอ ตรงนี้ ปึ๊ก ใส่เลย ใส่เข่งเดี๋ยวตรงนี้ ใส่เข่ง หักคอใส่เข่ง หักคอ ใส่เข่ง ไม่ค่อยสวย ถ้าเป็นคุณยายทำก็ทำสวยมากเลย คอ ใส่เข่ง หักคอ ใส่เข่ง หักคอ ใส่เข่ง หักคอ ใส่เข่ง สวยไหมสวย แค่นี้แหละทำไปจนหมด พอใส่เข่งเสร็จต่อไปคือขั้นตอน การล้าง ปลาแล้วเอาไปต้ม เดี๋ยวดูการล้างปลาต่อ ปลาที่ใส่เข่งเสร็จแล้วนะ เราต้องเอามาล้างน้ำให้สะอาด เอาน้ำสะอาดมาล้างนะ เพื่อที่เราจะได้ไป นึ่งหรือต้มต่อ ล้าง เอาน้ำใส่ในหม้อ สักประมาณ อย่าให้ท่วมไม้นะไม่ต้องให้ท่วมไม้ ให้ห่างประมาณสักขนาดเนี้ย น้ำขนาดนี้ ถ้าน้ำล้นอันนี้ ปลาจะไม่สวยเพราะว่าน้ำจะเดือดแล้วมันจะโดนตัวปลา ถ้าน้ำขนาดนี้มันจะไม่โดนตัวปลาอันนี้นะน้ำแค่นี้แหละ วิธีเรียง ให้เรียงอย่างนี้ เรียงไปรอบๆ สลับกันสลับกันอย่าให้ซ้อนกันให้สลับ ไม่วางนี้นะให้วางสลับตรงสันตรงเนี้ยนะ ยกเว้นตรงกลาง <laughs> ตรงกลางมันต้องวางอย่างนี้ ตัวสุดท้ายชั้นสุดท้ายให้หางเข้า ให้หางเข้า เวลาเราปิดฝามันจะได้ไม่โดนหาง แล้วก็เอาฝามาปิด นี่ฝาปิดนี้ ปลาจะสวย10 กิโลปลา10 กิโล วันนี้ปลาออกตัวใหญ่ ได้ประมาณ28 เข่ง ถือว่าปลาใหญ่เลยแหละ ขายได้กำไรอย่างนี้ กำไรเยอะด้วย ต่อไปก็จะต้มแล้วเดี๋ยวจะก่อไฟ ขั้นตอนต่อไปเมื่อเราเลี้ยงปลาเสร็จเราก็มาก่อไฟเลย ถ้าเราเป็นแล้วก็เราก่อไฟทิ้งไว้ก่อนก็ได้ให้น้ำเปิดก่อนก็ไม่เป็นไร อันนี้คือ ทำคนเดียวเนาะอยู่คนเดียว ก่อไฟ ไฟมันจะติด ต้องมีปล่องถ้าไม่มีปล่องนะควันจะเยอะกว่านี้เลย ควันจะออกปล่องนู้น ออกทางนู้นนู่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 น ไปนู่นเลย ควันออกนู่น ตรงเนี้ยถ้าเราไม่เจาะไว้นะข้างเนี้ย เนี่ย ถ้าไม่เจาะรูนะ ไฟไม่ติดเลย เจาะสองข้างเลยซ้ายขวา เนี่ยไฟจะไม่ติด เพราะมันจะอับ เพราะอย่างนั้นเวลาทำเตานะต้องเจาะรูด้วยเจาะที่ตูดอ่ะสองข้างเลย ให้ลมมันเข้าได้ พอลมเข้าได้มันจะมีอากาศเข้าไปไงนะมีออกซิเจนเข้าไป มันก็ติดถ้าเราไม่เจาะตูดสองข้างนะ จุดยังไงก็ไม่ติดหรอกควันเต็มนี่แหละควันขโมงเลย เห็นไหม เดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็ ปลาน้ำเดือด เราก็ลองเปิดดูว่ามันจะสุกหรือยังเราต้องดูด้วยว่า ปลาสุกคือยังไงปลาไม่สุกมันยังไงเดี๋ยวจะบอกเนาะโอเค สุกหรือยังเปิดดูซิ โอ้โห ดู นี่ ลักษณะปลาอย่างนี้ปลายังไม่สุกนะครับ ร้อน ปลาอย่างนี้เดี๋ยวไปดูชัดๆหน่อย ปลาอย่างนี้นะครับ มันยังไม่สุกนะครับ สังเกตดูตามัน ตายังใสอยู่เลยตายังไม่ถลนออกมาเลย แต่ถ้า เป็นตลาด ที่เขาขายในเมืองนะที่เขาทำเยอะๆ เท่านี้เขาเอาแล้ว เขาถือว่าสุกแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดสุกกว่านี้ปลาจะไม่สวยแล้ว เขาจะไปแข่งกันโดยการปลาร้านไหนสวย ใช่ไหมปลาสวยเอาปลาสวยแต่ว่า คนซื้อรู้ไหมว่าปลาที่สวยมากๆปลานั้นมันไม่สุก มาถึงบ้านเรา อีกวันหนึ่ง โอ้เสียแล้ว ปลาเละหมดเคยเจอไหมกินปลาทูแล้วปลาทูเละปลาไม่อร่อยอ่ะ นั่นก็คือปลาที่ปลาไม่สุก ลักษณะนี้คือลักษณะที่ปลาไม่สุก เขาทำเยอะ เขาขายตลาดเช้าตลาดกลางคืนตลาด อะไรอะเหมือนตลาดไทยตลาดอะไรอย่างเงี้ย บางเจ้าเนี่ยทำไม่สุกเลยนะ เขาทำเยอะ เขาทำไม่สุก แต่บางเจ้าก็สุกนะ อย่างแถวบ้านผมเนี่ย อีสานใต้เนี่ย โอ้กว่าจะมาถึงบ้านนอกเราไปซื้อในเมืองกว่าจะถึงบ้านเราเนี่ย ทำตั้งแต่เมื่อวานเพิ่งมากินวันนี้ ปลาเละหมด เนื้อไม่อร่อยรสชาติไม่อร่อย เพราะฉะนั้นปลาของเราต้องทำให้มันสุกจริงๆเนาะ คืออย่างเงี้ยปลาไม่สุกหรอก นึ่งต่อมันนึ่งต่อ นึ่งอีกต่อสักพักนึง การนึ่งปลาเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งนะ คือมันไม่เปลืองไฟ เราใส่น้ำน้อย เราใส่น้ำน้อยแล้วก็ไฟก็ คือไม่ต้องใช้ถ่านเยอะไม่ต้องใช้ไม้ใหญ่ๆไม้เล็กๆพวกเศษขยะเศษอะไรที่เรากวาด มากองกันไว้แล้วมาเผา เป็นเชื้อไฟอย่างดีเลย แป๊บเดียวมันก็เดือดแล้วน้ำอ่ะ เดือดประมาณสัก10 นาทีมันก็ปลาก็จะสุกแหละ อย่างเมื่อกี้ปลาไม่สุกเพราะเนื้อมันยังมันอยู่เลยหนังปลายังมันอยู่ เดี๋ยวสักพักหนึ่งประมาณสักอีก 2-3 นาทีได้จะเปิดดูใหม่ น่าจะสุกแล้วแหละ ไฟมันก็แรงอ่ะ ไฟแรงๆมันก็สุกไฟ ปลาจะสวยกว่าปลาต้มด้วย เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง ดูใหม่ ต่อเลยครับปลาสุกแล้วตอนนี้ปลาสุกแล้ว ปลาสุกแล้ว ขั้นตอนต่อไปการล้างปลา ถ้าไม่มีคราบ ปลาถ้าไม่มีคราบไม่มีอย่างนี้ไม่ต้องล้าง ตั้งได้เลยตั้งให้ ตอนนี้มีคราบไหม คราบ ถ้าเราไม่ล้างเร็วๆนะมันจะ ล้างไม่ออกเลยมันจะแห้งแล้วนะ ต้องรีบล้างออก ล้างคราบออก แล้วก็ตั้งนี้ ตั้งไว้ให้มันสะเด็ดน้ำให้ปลาเย็น มีคราบมีคราบมีคราบ ล้างล้างล้าง หมดแล้ว ตั้งไว้อย่างเงี้ย ตั้งอย่างเงี้ย ให้มันสะเด็ดน้ำ เนาะเข้าใจแล้วเนาะ ตั้งไว้ก่อน อ้าว เสร็จแล้ว ปลา ทู การ ขั้นตอนการต้มก็เสร็จแล้ว แล้วก็มาตั้งปลาไว้อย่างนี้ให้ปลามันเย็นนะ ไว้ให้มันสะเด็ดน้ำให้มันเย็นเต็มที่เลย ก่อนที่เราจะแพ็ค ขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนการแพ็คปลาทู เป็นขั้นตอนสุดท้าย แพ็คเสร็จก็ไปขายได้เลย อ่ะโอเคเนาะ นี่ อ้าวต่อไปขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับขั้นตอนการแพ็ค แพ็คเสร็จเราก็จะได้ ขายต่อเลย เย็นนี้ได้เห็นการขายด้วยแหละ เห็นไหมคุณยาย คุณป้าเขากำลังแพ็คอยู่ ป้า แพ็คให้สวยๆถ้าเราไม่แพ็คนี่มันจะมีฝุ่นติดเราไปขายแล้วก็ ปลาก็ไม่สวยเนาะ แพ็คก่อนแพ็คให้สวยเลย แพ็คง่ายๆไม่มีอะไรยาก ปึ๊บ การเลือกโฟมกับเข่งนะครับการเลือกโฟมกับปลานะต้องให้สัมพันธ์กันด้วยเนอะ โฟมขนาดนี้ต้องใช้กับปลาขนาดไหน ไม่อย่างนั้นมันจะโคลงเคลง <laughs> โฟมกับปลาไม่สมดุลกัน เราต้องดูด้วย แพ็คมันไม่ยากหรอกแพ็คง่ายนิดเดียว เดี๋ยววันนี้จะมีการควบขายปลาทูหอมไปด้วยนะครับวันนี้ ส่วนคลิปปลาทูหอมเดี๋ยวจะวันหลังจะทำให้ดู ปลาทูหอมปรุงรสขายดีมาก ส่งยานกรุงเทพครับ ส่งทีละเยอะด้วยที่ไปกรุงเทพ คุณยายเขาแพ็คสวยแพ็คปลาทูสวย เอาละครับ ได้เวลาไปขายแล้วครับ ตัด ราคา45 บาท 45 บาทตัวเบอเริ่มเลยถูกกว่าท้องตลาดครับ ตลาดระดับนี้ก็50 บาทแล้วครับเนี่ย ไอ้ทูหอมพ่วงไปด้วยทูหอม เหลือประมาณเท่าไหร่30 กว่าแหละ30 กว่าตัว อันนี้ก็ราคา50 บาทไปเริ่มเลย เหลือแค่นี้แหละครับวันนี้เพราะว่ามันมีงานแถวบ้านด้วยเขาเอาไปหมด ไปส่งงานด้วย มีงานเขามารับไป ไม่ต้องไปซื้อในเมือง แล้วก็คุณยายก็จะไปละ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายครับคุณยาย เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำ ปลาทูหอมให้นะครับ ครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ